พ่อเลี่ยมครับที่ว่าปลูก ตะเคียนทองไว้ที่ใหญ่ที่สุดในสวนออนซอนอยู่ที่ไหนครับ
จะเดินตรงไป
ครับพาไปดูหน่อยครับว่า
นะ พาไปดูนะข้ามสะพานไปก็จะ เจอแต่กลุ่มนั้นเป็นกลุ่มตะเคียนทอง
ข้ามสะพานลักเลี่ยมตุ๋ยไปก็เจอเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เข้าป่านะ เขาชอบอยู่ริมน้ำใช่ไหมพ่อตะเคียนทอง
จริงมันขึ้นได้ทั่วไปเลยลูกแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะชอบอยู่ริมน้ำริมคลองถ้าเราสังเกตคลองทั่วไปก็จะ ส่วนมากก็จะเห็นพวกตะเคียน รากมันจะยึดแนวตลิ่งได้ดีไม่ให้ตลิ่งพัง
ร่มรื่นนะพ่อนะ
ว่า
อันนี้คือประโยชน์อย่างที่สี่ใช่ไหมพ่อ
ใช่ ประโยชน์อันที่สี่
คือความอุดมสมบูรณ์
ในความร่มรื่นเกิดระบบนิเวศนะ
ครับ
นิเวศที่เห็นชัดๆก็คือ <coughs> ง่ายๆอธิบายง่ายเอาใบไม้ไปใส่นา นะ นิเวศง่ายๆ ใบไม้ก็เกิดระบบนิเวศเอาไปใส่นา ต้นข้าวก็จะได้กินใบไม้ พอข้าวเติบโตมาก็จะ เป็นอาหารของคนคนก็จะได้มากวาดใบไม้ ระบบนิเวศง่าย
ครับ ไหนครับตะเคียนทองอยู่ไหนครับ
ๆนี่ข้ามสะพานลักเรื่องตุ้ยไปนี่ เจอแล้ว <coughs> ดูมะดันอยู่มะดัน
อยู่ในน้ำก็มีมะดันนะ
มะดันริมคลองนี่มะดัน
กำลังออกลูกเลยนะพ่อมะดัน
<coughs> ใช่
เดินมาตั้งนานแล้วเนี่ยจะเจอตะเคียนทองได้ยังครับพ่อ
โอ้ยนี่เลย เพราะว่าโซนนี้คือว่าต้นนี้ละใหญ่สุดอะนะ
ข้ามสะพานลักเลี่ยมตุ๋ยมาก็เจอเลยนะนี่
เนี่ยกลุ่มนี้คือตะเคียนเลยดู ต้นถัดไปต้นนี้ก็น่าจะเป็นรองนะ
ครับ เนี่ยนะต้นสีดำๆเนี่ยนะเห็นชัดเจนนะ
นั่นแหละรอง ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่แต่ว่าโซนนี้ต้นนี้ละใหญ่สุด
แต่ต้นนี้ใหญ่สุดโอบไม่มิดเลยนะใช่ไหมครับ ต้องสองคนโอบนะ
น่าจะสองคนโอบนะ
ครับ ต้นก็สูงน่าจะสัก
แค่นี้
20-30 เมตรนะครับว่า
น่าจะได้อยู่นะ
ครับ ตะเคียนทองฝั่งไม้ฝั่งนี้น่าจะอายุสัก 20 ปีได้นะพ่อนะ เพราะปลูกที่หลัง
อันนี้ปลูกที่หลัง
ปลูกที่หลังฝั่งนู้นเนาะ
ใช่
ครับ
เห็นไหม
ครับ
โอ้
ก็เขตนี้ก็ปลูกตะเคียนยาวไปเลย
แต่ยาวไปเลย ตะเคียน แล้วก็แซมด้วย พวกมะฮอกมาปลูกที่หลังลงนะ
ครับ
ตะเคียน มีพะยูงบ้าง พะยูงก็ไม่ค่อยโตนะ
ครับ ก็ประมาณนี้นะพ่อนะ ตะเคียนทอง
ประมาณนี้แหละ
นี่ปลูกแข่งกับยมหอมก็เนี่ย
นี่ปลูกในหลุมเดียวกันเลยกับยมหอม
เดียวกันนะครับ ต้นจะตรงดีนะพ่อนะ ตะเคียน
ปลูกอย่างเงี้ยตรงดี แล้วไปดูต้นนั้นเลย มัน ที่แม่ว่า แม่สงสัยว่ามันใหญ่กว่าต้นนี้ ก็ว่ามันต้นนี้แหล้วกว่า